เฮาถอดแผกันพุ่นแล้วเนาะ ว่ามันสิเป็นจังไดเนาะ มาเบิ่งปากนี่เนาะ กับประมาณนี้เลยเดี๋ยวสิเทสเสียงให้เบิ่งเนาะเดี๋ยวเฮาสิลองตัดให้เบิ่ง
คำเตือนคลิปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาไม่เหมาะสม เด็กๆน้องๆหนูๆรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นบางสิ่งบางอย่างที่ทำขึ้นมาเป็นแค่การแสดงเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อน้องๆ
โอเคกราบสวัสดีชาวลาวชาวไทยทุกคนอีกแล้วเนาะ คลิปนี้กะเปิดคลิปอยู่นอกอยู่หน้าเลยเนาะเออ เอ่อต่อจากคลิปที่แล้วเนาะเฮามาแต่บ้านเนาะเฮา เทสกอง กองเลดเนาะเออเฮา ใส่ผ้ากันพุ่นเนาะแต่ว่าตอนนี้เฮากะถอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนเนาะ ว่ามันเสียง ว่าเสียงมันสิเป็นแบบใดเนาะเพราะว่ามี สองสาม คำแนะนำเนาะให้ถอดผ้ากันพุ่นเนาะเสียงมันจะเล่งออกได้ดีเนาะเออมันดูดอากาศออกได้ดี เฮาก็บ่ฮู้เนาะเดี๋ยวเฮาสิ เฮ็ด ตาม คำแนะนำเนาะว่าเสียงมันสิเป็นแบบใดหรือว่าเป็นน้ำแวนสูบเนาะ หรือว่าเป็นน้ำจังไดเดี๋ยวเฮาสิเทสให้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวเฮาสิ ขับเมื่อ เดี๋ยวเฮาสิขับเมื่อบ้านเนาะเออ เพราะว่าตอนคลิปนั้นก็ เฮาไปกระนึมเนาะเออตอนนี้เฮาก็ สิเมื่อบ้านเนาะเออแล้วเฮากะสิ เทส กอง กองเลดกันเลยเออเฮาถอดแผกันพุ่นแล้วเนาะ ว่ามันสิเป็นจังไดเนาะมาเบิ่งปากนี่เนาะ กับประมาณนี้เลยเดี๋ยวสิเทสเสียงให้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวเฮาสิพาทุกคน ฟังเสียงแล้วก็ขี่ไปเรื่อยๆเนาะ โอเคบ่ไรนะฮะเดี๋ยวเฮาสิ ฟังเสียงก่อน ฟังเสียงก่อนเนาะ ตอนนี้เราก็ถอด แผกันพุ่นแล้วเนาะเดี๋ยวเราสิรอบตัดแค่นึงเนาะ ว่ามันสิตัดไวหรือบ่เนาะ หลายคนก็ว่า คือตัดสะโพดอันนี้คอยกะบ่ฮู้เนาะ ว่ามันคือตัดสะโพด เพราะว่า อีกอย่าง ลูกสูบกะรวมแล้วเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าควันออกหลาย น่าจะสาเหตุเพราะอันนี้เนาะเออเฮาก็บ่ฮู้โอเคเดี๋ยวเฮาสิรอบตัดให้เบิ่ง นี่เนาะคือเก่าเนาะโอเคเดี๋ยวสิพาทุกคนมาบ้านกันเลยเนาะ ฟังเสียงกองเลียดกันเลยโอเค ไป นี่เนาะทางมาบ้านนี่ทางเข้ากระนึมเนาะ โอเคมา เดี๋ยวสิพาทุกคนเมื่อบ้านเลยเนาะ ฟังเสียงกองเลดกันเลย เจลโล่เขาโค้งโคตรเยอะ ทางมันไม่ค่อยดีเนาะทุกคนเนาะ เนาะเสียงกองเลดกะจับประมาณนี้เลยเนาะ แต่ว่าเรื่องรอบตัดทัน น่าจะเป็นนำลูกสูบเนาะเฮากับผู้ ไอ้ ไผฮู้กะให้แนะนำมาเนาะ เดี๋ยวสิแก้ไข สำหรับรอบตัดสะเดี๋ยวเฮาสิแก้ไขให้เบิ่งเนาะ ถ้ามีงบก่อน เดี๋ยวจะปรับปรุงใหม่ ถ้ามาเร่งออกหรือบ่มันก็ออกเนาะมันยังสัตว์อยู่ เฮ้ยผู้สาวอ่ะ เยลโล่ผู้สาว โคตรขาวเลยบอกเลยเสื้อนะไม่ใช่คนเออ มุมกล้องเราเห็นหรือบ่เนาะ วิวโคตรสวย เนี่ยมันมีทางดีๆให้ขับเลย วู้ฮู้ คนเดียวชิวๆ โอเคมอบ โอ้โหเสียงโคตรอลังการเลย ใกล้จะฮอดบ้านคนแล้วเนาะคนเนาะเบาๆเบาๆ เฮียทาง ทางโคตรเฮียเลยเว้ย อ่าฮะ โอ้โคตรมัน ฮอดแล้วทุกคนฮอดแล้วฮอดบ้านแล้วเนาะ อ่า ถึงบ้านกูแล้ว